แจ้งสสจหน่วยงาน คิดว่าทุกท่านคงทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องแจ้งใคร วันนี้นอกจากประชุมอสมแล้วก็ยังมีคณะผู้บริหารอยู่นั่นเองก็คงจะทราบในเรื่องของเราจะทำให้คนในชุมชนที่เราดูแลเรารับผิดชอบอยู่นั้นเขาการจังหวัดสตูลกำลังเดินทางมาใกล้ถึงแล้ว เมื่อท่านผู้ว่ามาเราก็จะมือเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจ
ลงลึกเท่ากับอสมของเรา เพราะอสมของเรานี้จะดูแลครัวเรือน
เกิดทุพโภชนาการ และเทศบาลเขาทำโครงการรองรับแจกนมแจกไข่หรือว่าแจกอะไรเนี่ยของ พี ซี ยู สอง สิบชุมชน ใน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนเนี่ยที่ส่งรายงานมาที่เรานะคะ
ในขณะนี้ทุกคนคงทราบสถานการณ์ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการประกาศ ยี่สิบแปด จังหวัดนะ ยี่สิบแปด จังหวัดนั้นก็ประกอบด้วยควบคุมสูงสุด ยี่สิบสาม จังหวัด แล้วควบคุมสูงสุดแบบแบบอะไรก็เรียก ที่เป็นควบคุมสูงสุด แล้วก็เข้มงวดเนี่ยเขาให้ มีการทำหนังสืออะไรต่างๆ มีการขออนุญาตนะครับจากจะให้ความสำคัญกับการ การดูแลนะครับในเรื่องของการเข้าออกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากขึ้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในพื้นที่นะครับ แล้วก็ เรามีการเตรียมการความพร้อมในโลคอลในพื้นที่ได้สั่งการไปให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเพิ่มโลคอลขึ้นมา สามสิบหก ตำบล อบตเนี่ยสามสิบหก ตำบลเทศบาลด้วย ให้มีการเพิ่มโลคอล สถานที่กักกันตัวให้สังเกตอาการเนี่ยนะครับให้เกิดให้มีความเพียงพอ ถ้ากรณีที่ว่าพี่น้องประชาชน กลับจากพื้นที่เสี่ยงนั่นคือสีแดงแล้วก็สีแดงเข้มนะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและพื้นที่ควบคุม สูงสุดแบบเข้มงวดเนี่ยเราก็จะให้จัดการให้มากขึ้นนะครับ วันนี้เราสั่งการไปหมดแล้ว